มาจากไสแน่ โอ้ยหลายคักมือนี่หลาย หลายเหนือความคาดหมายนะวันนี้ ค่ะ ขอบคุณไปหอเจ้าภาพสุภูสุคนค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงอีสาน สี่สิบแปด ปีหมอลำเสียงอีสานกับหกสิบเจ็ดขวบของยายนกน้อยอุไรพร ค่ะโตคาวงก็มากตายคาวงก็เยอะคนเก่าไปคนใหม่มาคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า สำหรับลูกๆในครอบครัวเสียงอีสานของเฮาสิ่งที่ เรื่องราวเฮาเองก็บ่คาดคาดบ่ถึงงึดเป็นตะงึดคือกันค่ะ ครบขวบของพ่อใหญ่หลอดตายจากหนึ่งปีสำหรับเจ้าของตำนาน วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาวังหัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาเพิ่น ยี่สิบสองไฟใหม่บ้านตองหา ค่ะ ไฟใหม่ค่ะพี่น้อง หลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นกระแสทั่วกระแสดราม่าในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสที่ดีค่ะสิ่งที่เหลืออยู่ในกองไฟกองเพลิงที่ไหม้ไม่หมดแม้แต่รถก็ไหม้ สิ่งที่เหลือนั่นก็คือบ้านเลขที่ห้าห้าห้า ห้าห้าห้า ค่ะ นี่มูลเพิ่นเหลือไว้พี่น้องค่ะ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ว่าได้บอกซื้อหวย ยายนกน้อยบอกว่าหมอลำเสียงอีสานคู่กับบ้านเลขที่ห้าห้าห้าซึ่งต่อไปนี้จะไม่มีผู้นำชื่อนกน้อยอุไรพรทุกคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบและสร้างงานสร้างศิลปศาสตร์ต่อยอดงานยอดศิลป์ยอดศาสตร์เสียงอีสานคือสมบัติของพี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่เป็นของยายนกน้อยผู้เดียวคันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อไปทั่วลงไข่ผู้เดียวบ่ได้ได้บ่ให้ลงไข่เด้ต้องลงทุกคนด้วย แสดงว่าผลงานคุณไม่เจ๋งละทัวร์ลงคุณ ใส่ละกำลังใจอยู่ใส่แน่ แม่ขอบคุณนะแม่เด้อพี่น้องมาจากสนมอีพ่อจ๋าสาธุสาธุคุณคุณขอกำลังใจให้สาวใหม่เด้อ ยังขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ไม่มีวันจาง ยืนไปเรื่อยๆให้มันลงหัว นานเพียงใด ยังยืนข้างๆ ค่ะ ค่ะผออนุบาล โรงเรียนลำไปมากเนาะค่ะผอรัฐพลค่ะขอบคุณเด้อค่ะผอค่ะ แม่นกน้อยสิเก็บไว้สิบ่ใส่เลยค่ะนี่นอกจากว่าย่ำหิวย่ำใดจังสิซื้อกิน น่ารักมากเลยอะแม่รักหนูนะ แม่นกน้อยฮักเจ้าเด้อท่านผอค่ะแฟนเพลง เอฟ ซี สุภูสุคนเสียงอีสาน ยุคเปลี่ยนถ่ายต่อไปนี้ทัวร์จะลงย่าวิก็ได้นะไม่จำเป็นต้องลงแม่คนเดียวนะ ไม่มีป้ายนกน้อยอุไรพรแล้วนะ เสียงอีสานคือสมบัติของทุกคนบ้านเลขที่ห้าห้าห้าพญาหลอดเหลือไว้ให้นกนั้นไฟใหม่เบิดปิดตะมือแห้งค่ะเขาสั่งเอาไหมเนาะพ่อเนาะ เขาสั่งเอาไหมเนาะแม่เนาะเขาสั่งเอาไหมเนาะแม่ไหวเนาะค่ะสร้างเอาใหม่เนาะแม่เนาะค่ะน้ำตาจะไหลค่ะน้ำตาไหลอีกบ่ได้ค่ะทั่วสิลง ค่ะ ถ้าน้ำตาไหลต่อไปนี้คือน้ำตาแห่งความยินดีปลื้มปิติค่ะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี สุขคนแล้วขอบคุณลูกๆครอบครัวเสียงอีสานที่จับมือแม่ว่าถิ่มบ่ปล่อยใหญ่ข้าวงก็หลายตายข้าวงก็เยอะอันนี้ออกมาเป็นตัวใดก่อนนี่ตัวนอนบ่ ไม่อยากได้นอนเลยอ่ะ
ฝึกไว้แต่น้อย
ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้
จ้าปั้นไว้ตั้งแต่น้อย
ค่ะฝึกไว้ ขอบคุณพี่น้องแล้วขอบคุณไปฮอดผลิตภัณฑ์ผู้สนับสนุนหมอลำเสียงอีสาน